สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROK นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมมาพูดถึง patch ใหม่นะครับ เป็น patch อัปเดต 1.0.39 นะครับ เพลงสดุดีวีรชนครับ ก็สำหรับ patch นี้ก็จะมา ประมาณวันที่ 12 นะครับ ของเดือนตุลาเดือนหน้านี้ก็คือ <laughs> เดือนพรุ่งนี้แหละเดือนหน้า <laughs> ก็จะมีอัปเดตต่างๆนะครับ หลักๆเลยคืออาณาจักรที่สาบสูญคือ map KVK จะเป็นในเวอร์ชั่นของเพลงสดุดีวีรชนนะครับ จะมาในเร็วๆนี้จะมาเปิดตัวหลังจาก อัป patch ไปแล้วภายใน2 สัปดาห์นี้นะครับ สิ่งที่เข้ามาก็ จะเป็น map ใหม่ นะ แล้วก็ชื่อเนื้อเรื่องก็เป็นเพลงสดุดี แห่งวีรชนนะครับ patch นี้เขาบอกว่าอาณาจักรที่ได้เข้าร่วม2ฤดูกาลแรกของอาณาจักรที่สาบสูญ รวมถึงแสงสว่างและความมืดนะครับ KVK 1 2 แล้วก็ 4v4 แสงสว่างและความมืดนะครับ จะเข้าสู่ฤดูกาลพิชิตที่ยิ่งใหญ่ครับที่ใหญ่ขึ้นนะครับและท้าทายมากกว่าเดิม ถึงเวลาแล้วที่อาณาจักรจะต้องลุกฮือนะฮะ <laughs> โอเค มันจะบอกว่า เราจะได้สัมผัสต่อการต่อสู้ระหว่างค่ายครับ แล้วก็ skill ใหม่ๆนะครับ ข้อหนึ่งเลยคือการแบ่งค่ายครับ อาณาจักรต่างๆ ก็จะรวมตัวเพื่อสร้างค่ายนะครับ เพื่อผนึกพลังเพื่อเผชิญ ก็คือการจัดปาร์ตี้นั่นเองครับ เป็นปาร์ตี้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบ เป็นเกรดยังไงนะฮะ ก็ระหว่างนี้ผมดูว่าถ้าใครที่จบ KVK ในช่วงนี้อาจจะ มาแล้วล่ะ <laughs> ในอีก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี้เองนะครับ KVK แบบใหม่นะฮะ ข้อ 2 ครับเขาบอกว่าการต่อสู้ ของสัมพันธมิตรนะฮะ จะเป็นกิลด์ต่างๆครับที่อยู่ค่ายเดียวกันนะ สามารถ รวมตัว เพื่อตั้งกิลด์ใหม่ขึ้นมา <laughs> เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ไฮไลท์เลยนะตรงนี้คือมาแบบใหม่นะ เรามีอยู่8เซิร์ฟ 2ค่าย ค่ายละ4เซิร์ฟ เรารวมกันเพื่อ สร้าง guild super guild แบบระดับ 20,000 ล้านอะไรเงี้ย เข้าไปเจอกับอีก กิลด์หนึ่ง อีกค่ายหนึ่งเพื่อ ต่อสู้แย่งชิงกัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าสเกลใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเข้ามา มี สภา มีการประชุมมติอะไรแบบ เยอะขึ้นวุ่นวายมากขึ้นนะครับ <laughs> ว่าใครจะเป็นผู้นำ ว่าใครจะพานำพาไปแล้ว มัน เหมือนเป็นการ รวมเพื่อตั้งกฎใหม่ด้วยนะมันอาจจะมีแนวทางในการตั้งกฎของการรบในครั้งนี้นะครับ <laughs> เป็นไฮไลท์ที่ดูว่าสเกลใหญ่มากนะตรงนี้เพราะว่ามีทีมบริหารต่างๆที่เข้ามาช่วยกันนะครับ ข้อ3ครับก็เป็น skill ครับ skill ที่ กองทหารสามารถนำ skill ของผู้บัญชาการเพิ่มเติมติดตัว เพื่อยกระดับความสามารถในการประสาน skill นะฮะแสดงว่าการใช้ทักษะเนี่ย skill เนี่ย มันจะทำให้ แม่ทัพเนี่ย รวม skill ของแม่ทัพอื่นมานะครับ <laughs> มันเป็นอะไรที่ใหม่นะแปลกใหม่นะครับถ้าแม่ทัพคนอื่นเนี่ย แม่ทัพอื่นๆของเราที่อยู่ในเมืองเรา อย่างเช่นอยากจะใช้ skill ใบ้หมู่ของกวนอู skill ที่2เป็น heal skill ที่3เพิ่ม stack ลาบหน่อย skill ที่4ก็อยากจะได้เป็น ความแรงของ skill หน่อยของYSG ตรงนี้ก็สามารถเดินเป็นสาย skill ได้ น่าสนใจน่าสนใจถ้าเขาประสานกันอย่างนี้นะถ้าอย่างที่เขาบอกมานะครับ ข้อที่4ครับดวงวิญญาณของวีรชน ที่หวนคืนนะในฤดูกาลนี้ หน่วยรบจำนวนหนึ่งของคุณจะที่ถูกฆ่าตายที่ตายไปนะครับ การต่อสู้ครั้งนี้จะถูกปลุกขึ้น ชุบเหรอ <laughs> โดยพร้อมที่จะติดตามคุณต่อไปในการผจญภัยของคุณในฤดูกาลนี้แสดงว่าถ้าหลังจากนี้ครับตายใน KVK ตายอะไรอย่างเงี้ย มันจะชุบชีวิตมานะจำนวนหนึ่งนะครับไม่ได้ทั้งหมดนะครับเขาบอกไว้อยู่ว่าหน่วยรบจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่กิจปกป้องเสบียง อันนี้เป็นแบบ KVK ใหม่ผมว่าน่าสนใจตรงนี้มากกว่านะฮะแล้วก็กิจปกป้องเสบียงเขาบอกว่าปรับตำแหน่งคาราวาน ก็น่าจะ ให้มันอยู่ใกล้ๆมากขึ้นนะครับ แล้วเพิ่มความยากก็ให้เป็น20ดาวขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยจะ ลงลึกเท่าไหร่นะครับ เพิ่ม limit นะฮะการโหลดอีเวนต์เข้าร่วมนะครับ ข้อ3ครับการปรับปรุงอื่นๆก็ใน map KVK ผู้ว่าการจะไม่สามารถใช้ skill อันนี้เหรอของขวัญจากธรรมชาตินี่ใช่ไหมได้อีกต่อไปของขวัญจากธรรมชาติใช่อันนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อไม่สามารถเอาบ่อซับออกมานะครับ เพื่อบังบดบังพื้นที่ไม่ให้ศัตรูเข้ามาวาร์ปหรือว่าเรา ในเขาเรียกว่าเทคนิคเนี้ย ทุกกิลก็ใช้เพื่อเปิด buff ของขวัญจากธรรมชาตินี่แหละ สร้างบ่อฟาร์มขึ้นมา ภายในเขตพื้นที่ของ กิลตัวเอง และรอบๆเขตกิลนะ มันจะเกิดมาประมาณนั้น แล้วถ้าเราใช้ในช่วงที่ว่าเรากำลังดันธงหรือว่ากันธงตรงเนี้ย มันจะทำให้บ่อซับตรงเนี้ยไปบดบังพื้นที่ไม่ให้ศัตรูวาร์ปมาหรือว่าเดินมาก็ได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ของเราก็จะมีการนัดเพื่อแบบว่าลงให้ด่วนภายใน ชั่วโมงนั้นนะมันจะเป็นอย่างนี้เทคนิคตรงนี้นะครับ มาดูที่ ข้อที่2ฮะ แสงสว่างความมืดครับ แม้ว่าจะเป็นแผนที่ แม้ว่าแผนที่ ก็เป็นซากนะครับกับแท่นแห่งความมืดนะฮะ จะแสดงเหรอ เพราะว่าการ สามารถส่งกองทหารเข้าไปเพียงหนึ่งครั้งแห่ง ก็คือ1กองนั่นแหละครับ คือซากหรือว่า แท่นความมืดนะครับ ก็1ทับเหมือนเดิมครับ จะเป็น KVK 4v4 แบบนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ข้อที่3ครับ หลังจากที่ระยะหนึ่งของความรุ่งโรจน์ในอดีตก็คือ Glory Path นะครับอันนี้ Path Glory สิ้นสุดลงครับ จะได้ buff พลังโจมตี พลังป้องกันพลังชีวิต เพิ่มขึ้น 15% เนี่ย ในตอนระยะแรกคือ stage แรกนะ เราจะได้ buff ตรงนี้นะปกติ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพลังโจมตีครับ เพิ่มขึ้น 50% แล้ว buff อื่นๆไม่ต้อง <laughs> ขอความแรงเข้าใส่ก่อนเลย เพราะฉะนั้น มันมีผลต่อการ war หนักมากๆนะฮะ ถ้ายิ่งเจอวานหรือว่าทีมวานที่แบบสายวอสายลบเนี่ยตรงนี้ damage สูงมาก ทัพม้าทัพธนูก็ได้เกิดกันบ้างแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ เป็นกวนอูอเล็กอะไรพวกนี้ที่ว่าจะได้ผล buff สายโจมตีตรงเนี้ย มันดูแบบว่าแรงเลยนะ ใช้ตรงนี้นี่ มีผลต่อกิจกรรมใน KVK ด้วยสำหรับบ้านเล็กบ้านน้อยนะสามารถตีคนเถื่อนได้แล้วนะฮะ ถ้าแบบว่าพลังยังไม่สูงแม่ทัพยังไม่ดี แต่เราได้ buff ตรงนี้ 50% เราลุยได้นะครับ <laughs> ช่วยได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะกับบ้านเล็กบ้านน้อยด้วยแต่ถ้าในสมรภูมิน่าจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้รักษากันเยอะแหละ เจอแบบอาทิล่าระดมมาขนาดนั้น 50% นะ ไม่ต้องคิดเลยนะครับ เราได้เพิ่มครับการเรียกคืนของสมาพันธ์แสดงว่าเขาบอกว่าไอเทมที่ไม่จำเป็นนะ เราสามารถแลกเครดิตส่วนตัวได้แล้วนะครับ เพื่อเอาไปซื้อของในร้านค้ากิลนะฮะ ก็สำหรับใครที่กำลังเก็บเครดิต ในการย้ายเซิร์ฟ ต่างๆนี่เราสามารถเอา ของที่ไม่จำเป็นที่ไม่ต้องการเนี่ยเอาไปแลกได้แล้วนะอย่างเช่นใครที่บ้านเลเวล 25 แล้วแลกธนูกันภัย สมุด อะไรต่างๆเนี่ยสามารถแลกได้แล้ว แต่ถ้าใคร รู้สึกชงนใจรู้สึกแบบว่าติดค้างแบบผมแบบว่า เอ้ยเดี๋ยวเขาจะอัปเกรดบ้านเป็นเลเวล 30 ศาลาว่าการเป็นเลเวล 30 หรือเปล่านะ ดองไว้ดีกว่าครับ ผมดองนะฮะ <laughs> แต่ก็ต้องดู rate การแลกนะ ถ้าแบบมาแบบ1ต่อ1ก็ไม่ไหวอ่ะ 10ต่อ1ก็มันก็กลางๆ 100ต่อ1มันก็ถือว่าน้อยอยู่นะแต่ผม ดูถ้าอะไรที่ไม่ต้องการนะถ้าไม่ใช่ธนูกันภัยกับสมุดนะผมอันอื่นผมว่าแลกได้โอเคอยู่นะครับ แล้วก็จะมาที่ เรา ลด เครดิตสมาพันธ์ระดับความยากลงสำหรับบางเลเวล เส้นทางสายไหมครับ ก็มีการลดลงนะฮะแล้วก็กิจเซโลลี่ครับจะมีมาแล้วบอสคนสุดท้ายครับท็อกซ์นีฮะ ซึ่งมาพร้อมกับให้เราผู้ว่าการได้ท้าทายแล้วครับ ข้อที่ 7 ครับ มีการปรับปรุงอีเวนต์ นักวิชาการที่ไร้เทียมทานให้ดูดีขึ้นและง่ายขึ้นอ๋อให้ดูดีขึ้นและง่ายขึ้นต่อการเข้าใจนะครับ ข้อที่ 8 ครับ เพิ่มความฟังก์ชันซ่อนข่าวตัวเอง หนังสือพิมพ์เหรอ ก็ไม่มีอะไรมาก เพิ่มเครื่องหมายครับ เครื่องหมายอาณาเขต ตามสถานการณ์ก็ในเอียนในเซโลลี่นะครับ แล้วก็ข้อที่ 10 เพิ่มฟังก์ชันหลอมด่วนนะครับ เป็นจะมีการนับและใช้ ลังวัสดุอ๋อก็จะมีการโชว์แล้วครับ ข้อที่ 11 ครับ เราได้ปรับปรุงหน้าจอการแสดงหีบตัวเลือกพิมพ์เขียว รูปปั้นผู้บัญชาการ ตอนนี้สามารถดูแล้วว่าเรามีจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับก็จะได้ช่วยในการตัดสินใจ ถ้าเรากดเลือกเราจะได้รู้ว่าเราต้องเปิดกล่องนั้นเท่าไหร่นะครับ 12 ครับ เราได้เพิ่มการเข้าถึงความช่วยเหลือสะดวกมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผู้ว่าการสามารถแตะที่ตัวองครักษ์ลาดตระเวนของกำแพงเมือง ของตนเองเพื่อไปที่หน้าบริการลูกค้า โอ้ <laughs> ก็คือกดตรงกำแพงเมืองสามารถไปที่หน้าฟังก์ชันบริการลูกค้าได้แล้วนะครับ ข้อที่ 13 ครับ ได้ปรับปรุงอีโมจินะฮะ ระบบแชทด่วนของกองทหารที่กำลังเคลื่อนพลนะตอนนี้ผู้ว่าการสามารถส่งอีโมจิทั้งหมดที่ถูกปลดล็อกแล้ว ประโยค Quick Chat ในระหว่างการขึ้นพลได้แล้วนะครับ มันก็ได้อยู่แล้วนี่นะ เราได้ย้ายฟังก์ชันข้อความการอพยพทั่วอาณาจักรนะครับ ตอนนี้จะไม่ได้รับข้อความทุกครั้งที่มี ผู้ว่าการคนใหม่ย้ายเข้ามาในอาณาจักร อ๋อ ถ้ามีคนเข้ามาเขาจะแจ้งเตือนใช่ไหมว่าเพื่อนใหม่เข้ามาในเซิร์ฟให้ได้ร่วมกับเราอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เขาจะไม่มีการแจ้งเตือนแล้ว เขาจะมีแบบว่าถ้าเราเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้ในฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ว่าใครย้ายเข้ามาได้ แสดงว่าเขาจะรวมไปอยู่ในตรงนั้นว่า list รายชื่อผู้เล่นที่ย้ายเข้ามาใน เซิร์ฟเวอร์ของเรามีใครบ้างนะครับจำนวนกี่คนในช่วงนั้นน่าจะทำให้ดูได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เราได้เพิ่มฟังก์ชันตัวเลือกครับข้อ 15 ฮะ กองทหารฝั่งศัตรูไปยังระบบเตรียมพร้อมออกศึกนะครับ ก็ไปอยู่ตรงเตรียมพร้อมออกศึกเนาะ ผู้ว่าการสามารถแตะรูปภาพของศัตรูทางซ้ายมือหน้าจอเพื่อเลือก กองทหารได้แล้ว อ๋อ มันจะมีเด้งขึ้นมานะ อาจจะคล้ายๆแบบว่าตัวฮีโร่แบบหน้าฮีโร่แบบ ROV หรือเปล่า น่าจะแบบใกล้เคียงสุดๆตรงนั้นแล้วเนาะ ข้อที่ 16 ครับ ได้แก้ไขกลไกการกระตุ้นของ skill ความเชี่ยวชาญครับ ผู้ขี่ม้าสันโดษของกวนอูนะฮะ จะทำความเสียหายจากทักษะเพิ่มเติมเวลา 3 วิทุกครั้งที่เขาได้รับโล่นะครับ 3 วิเหรอ ตอนนี้มันเท่าไหร่ ขอดูกันนะ ผู้ขี่ม้าสันโดษ 3 วินาที มันต่างกันตรงไหนนะ <laughs> หรือว่าผมอ่านไม่เข้าใจ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ทำความเสียหายทักษะเพิ่มเติมเป็นเวลา 3 วิทุกครั้งที่เขาได้รับโล่ ทุกครั้งที่ได้รับโล่นะครับ ไม่เข้าใจ เมื่อใดก็ตามที่คุณอูได้รับโล่ความเสียหายจากเขาจะเพิ่ม 15% เป็นเวลา 3 วิ ก็ใช่แล้วนี่ มันก็เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ ใครเข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปได้นะ มันก็เหมือนเดิมอะผมเข้าใจอย่างนั้นนะ แล้วก็ข้อ 17 ครับ เพิ่มระยะการโจมตีของทักษะ สายเลือดซ่อนเร้น อ๋อ ของวิลเลียมทำให้แบบระยะความ การโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นใช่ไหม โอ้ จากแบบว่ากรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆอะนะ <laughs> เหมือนไม่ใช่ skill หมู่เลยเนาะ ลองขยายดูซิว่ามันจะไหวไหม แบบใบพัดผมว่ามันจะดูไม่น่าเกลียดมากกว่าปัจจุบันแน่ๆฮะ เพิ่มความรักษาความปลอดภัยครับข้อ 18 นะฮะ ของบัญชีผู้ว่าการหลังการอัปเดตครับ ให้ใช้ คนที่ใช้ อีเมลเหรอ กับ อ๋อ Emulator ระบบ Android iOS จะต้องเข้าเล่นผ่านอุปกรณ์มือถือ หากต้องการสร้างตัวละครใหม่ฮะ เดี๋ยวต้องลองดูนะ โอเคสำหรับ patch ตรงเนี้ยมันมีไฮไลท์ของมันก็เป็น map KVK ใหม่นะโอ้ที่มีสเกลถึงขั้นแบบว่า4เซิร์ฟรวมเป็นกิลเดียวได้1กิลอะไรเงี้ยหรือว่าทำได้กี่กิลต้องคอยดูนะหรือว่าเขาจับคู่เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้า map อาจจะมีการสร้างกิลกันแล้วนะแล้วก็เข้าไปวางพื้นที่กิลนั้นอยู่ทีมนั้นกิลนี้อยู่ทีมนี้อาจจะตั้งกองทหารกองกำลังตัวเองให้แบบชัดเจนมากขึ้นได้นะอย่างทีมที่เอาไว้ยันทีมใหญ่1ทีมที่ใหญ่เท่าๆกันทีมที่อยู่ปานกลางต้องไปยันตรงนี้ก็สร้างอีกกิลสร้างอีกเซิร์ฟ มันเป็นการรวมตัวแล้วก็เฉลี่ยทรัพยากรของผู้เล่นในแต่ละเซิร์ฟนะ ก็เป็นการจัดสรรทรัพยากรที่ตัวเองมีทั้ง ค่ายของตัวเองนะครับ ให้มันชัดเจนขึ้นได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับKVK ใหม่นี้แล้วยิ่งเป็น buff โจมตี 50% เนี่ยอาจจะต้องเล่นแผนการโดยเฉพาะหลายๆอย่างเลยนะ สำหรับเซิร์ฟไหนที่มี นักรบเยอะๆเนี่ยอาจจะแบบสนุกกับ ฟังก์ชันใหม่ของเซิร์ฟนี้ก็ได้นะกับการอัปเดตครั้งนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีการ รวม skill ของแม่ทัพต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเดียวนี่มัน <laughs> อาจจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ตะลึงแบบที่เขาเขียนไว้เลยนะ แต่เป็นการเพิ่ม เติมติดตัวเพื่อยกระดับนะฮะทักษะเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นพวกทักษะ passive นะครับที่จะเปลี่ยนได้ไม่แน่นะเรา เขาบอกมาอย่างนี้ก็ เดี๋ยวค่อยไปดูแปลอังกฤษเนาะ ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้คร่าวๆบางอันผมไม่ลงลึกนะครับที่จะลงลึกให้ที่เป็น ไฮไลท์นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับถ้าสงสัยอันไหนก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าผม บอกอะไรผิดพลาดประการใดก็ช่วย มาอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็ สำหรับวันนี้กดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากผมนะฮะ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ